ก็ขออภัยนะโยมนะ มาเมื่อสักครู่นี้ <coughs> ขัดจังหวะไปนิดนึงนะ ก็มีสายโทรศัพท์เข้ามา ก็ ท่าน เจ้าวาดวัดเวฬุวนารามท่านกลัวว่าจะไม่ไปงานท่าน นะ ท่านก็เลย โทรศัพท์เข้ามานะย้ำ นะกลัวว่าจะไม่ไป ร่วมงานรับ ตาตั้งเจ้าวาดของท่านในวันนี้ นะ ก็มา ฟังกันต่อเนาะ <coughs> ฟังกันต่อ เข้ามาฟังกันต่อ ขาดจังหวะไป เข้ามาฟังกันต่อ นะ ในหัวข้อต่อไปก็คือ ตามไฟปลายเท้าศพ นะ การตามไฟปลายเท้าศพนั้นก็หมายความว่าใช้ตะเกียงน้ำมันเนี่ย ใช้ตะเกียงน้ำมันก๊าซ ตามไว้ที่ปลายเท้าศพก็เพื่อที่จะให้ความสว่าง เพราะสมัยก่อนนั้นไม่มีไฟฟ้าญาติโยม ถ้าหากปล่อยให้มันมืดก็จะดูน่ากลัว นะ คุณโยมมริวันนินพันธ์เข้ามารับชมแล้วสาธุนะอนุโมทนา <coughs> จะดูน่ากลัวถ้ามันมืดเนี่ยคนกลัวความมืดนะโยมนะไม่ใช่กลัวผีเรากลัวความมืด นะส่วนมากคนจะกลัวความมืด นะ เอาหวังว่าประสาทเอายังอยู่นะไม่ได้หนีไปไหนแล้วหลวงพ่อนะคนกลัวความมืด ไม่ได้กลัว บางทีไม่ได้กลัวผีแต่กลัวความมืดนะกลัวผีกลัวความมืดมันมืดเลยบางทีก็หวาดระแวงไปหมดแหละกลัวนู่นกลัวนี่อะไรสารพัดนะ ปริศนาธรรมในข้อนี้คุณโยมมริวันนินพันธ์บอกว่าสาธุนะปริศนาธรรมในข้อนี้ที่บอกว่าตามไฟปลายเท้าศพนะ ก็หมายถึงมนุษย์เหล่านั้นมีอยู่สี่จำพวกด้วยกันญาติโยม มนุษย์สี่จำพวกนั้นกล่าวคือพวกที่หนึ่ง มาสว่างไปสว่าง พวกที่สอง มาสว่างไปมืด พวกที่สาม มามืดไปสว่าง พวกที่สี่ มามืดแล้วก็ไปมืด นะ เนี่ย เอาข้อที่หนึ่งมาสว่างไปสว่าง ได้แก่พวกที่เกิดมาแล้ว ได้พบกับพระพุทธศาสนาเนี่ยชื่อว่า มาสว่างนะโยมนะอย่างพวกเราท่านทั้งหลายเนี่ยเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาเนี่ยถือว่า เรานั้นมาสว่าง
วานก็ตั้งก็ตัดไฟเลย
แล้วก็ไปสว่าง นะ ได้ชื่อว่ามาสว่างแหละมาสว่าง เอาทีนี้ไปสว่างก็คือมีความเลื่อมใส นับถือในพระพุทธศาสนามีอุตสาหะให้ทานรักษาศีลเจริญ ภาวนาปฏิบัติตนตามหลักการในทางพระศาสนาเนี่ย เขาเรียกว่าไปสว่าง นะจำพวกที่หนึ่งนะ ไปสว่างมาสว่างนะสว่างมาแล้วก็สว่างไปสว่าง มาสว่างแล้วก็ไปสว่างนั่นแหละหมายว่ามาเนี่ย เกิดมาแล้วได้พบกับพระพุทธศาสนา แล้วก็ เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาอุตสาหะ นะรักษา ปฏิบัติทาน ศีลเจริญภาวนาปฏิบัติธรรมตามหลักในทางพระพุทธศาสนาก็ไปสว่างอีกเช่นเดียวกันนี่พระที่หนึ่งนะ จำพวกที่สองมาสว่างแต่ไปมืด นะหลวงพี่ดร.โกเมศจันเจริญเข้ามารับชมแล้ว จำพวกที่สองก็คือมาสว่างไปมืดอันนี้ได้แก่ผู้ที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนาแต่ ได้ชื่อว่ามาสว่างแล้ว นะ ทีนี้ไปมืดก็คือเมื่อเกิดมาแล้วได้พบพระพุทธศาสนาแล้วได้ชื่อว่าพบแสงสว่างแล้ว แต่ไม่มีความเลื่อมใสศรัทธา ไม่ได้ปฏิบัติตามหลักการทางศาสนาประพฤติ ผิดทางกายวาจาและใจเมื่อตายไปแล้วก็ ต้องไปเกิดใน ทุกขตินะ ได้ชื่อว่าเป็นที่มืดนั่นแหละ อันนี้จะบอกว่าไปมืด นะ มาสว่างแต่ไปมืด คือเกิดมาดีแล้ว แต่ในขณะที่เกิดมาแล้วเนี่ยก็ ไม่ได้ปฏิบัติตนอยู่ในทางที่ถูกที่ควร นะ ก็เลย ไปมืดนะไปสู่อบายหายนะ นะ อันนี้จะพวกที่สองจำพวกที่สาม ก็คือมามืดแล้วก็ไปสว่าง อันนี้ก็ได้แก่พวกที่เกิดมาแล้วในตระกูลที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ นะ ไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนา ได้ชื่อว่าเป็นผู้มามืด แต่ว่าเป็นผู้ที่ไปสว่าง ก็คือ เมื่อตระกูลไม่นับถือพุทธศาสนาแล้วแต่ตนนั้นหันมานับถือพระพุทธศาสนา ได้บำเพ็ญทานได้รักษาศีลได้เจริญภาวนาตามหลักในทางพระพุทธศาสนา อันนี้ชื่อว่าไปสว่างอันนี้จำพวกที่สามก็คือมามืดไปสว่าง จำพวกที่สี่ก็คือมามืดไปมืดนะ อันนี้ก็ได้แก่พวกที่เกิดมาในตระกูลที่ เป็นมิจฉาทิฏฐินะตระกูลที่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็คือตระกูลที่มีความเห็นผิดนั่นแหละญาติโยม เห็นผิดอย่างไรเช่น เห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นความชั่วเป็นความดีเห็นว่าบาปไม่มีบุญไม่มีอย่างนี้เป็นต้นเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีมิจฉาทิฏฐิ นะ แล้วก็ไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาจึงได้ชื่อว่ามามืดนะ เกิดมาอยู่ในตระกูลมิจฉาทิฏฐิแล้วก็ยัง ไม่นับถือพระพุทธศาสนาอีกอันนี้ก็ชื่อว่าไปมืดอีกเช่นเดียวกันนะ อันนี้ก็คือ นะมนุษย์มีสี่จำพวกหนึ่งก็คือมาสว่างไปสว่างสองก็คือมาสว่างไปมืด สามก็คือมามืดไปสว่างสี่ก็คือมามืดแล้วก็ไปมืดนะ อันนี้เป็นปริศนาธรรมนะ ไปมืดนะคือคนที่มีมิจฉาทิฏฐินะ ตามตระกูลไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาไม่ได้บำเพ็ญทานศีลภาวนาการตามตะเกียงไว้ที่ปลายศพเนี่ยก็เพื่อเตือนสติ ของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยให้ดำเนินชีวิตของตนเองไปทางที่สว่าง เกิดมาแล้วก็อย่าได้ประมาทในการทำบุญทำกุศล ประพฤติตนตามหลักการในทางพระพุทธศาสนา กล่าวคือการให้ทาน รักษาศีลและก็ เจริญ ภาวนา นะ เอาอีกสักข้อหนึ่งนะ น้ำมันข้าวเปลือก หมายความว่าเมื่อครั้งโบราณนั้นจะนิยมใช้น้ำมัน มะพร้าวใส่กะลาตั้งไว้บนภาชนะบรรจุข้าวเปลือก ปริศนาธรรมข้อนี้ท่านทั้งหลายก็หมายถึงบุญกับบาปเปรียบเหมือนน้ำกับน้ำมันย่อมที่จะเข้ากันไม่ได้ เมื่อทำบุญไว้บุญก็จะส่งผลให้เมื่อทำบาปไว้บาปก็จะให้ผล ตามผล ของกรรมที่ตนได้กระทำไว้เมื่อบุญให้ผลก็จะได้รับความสุขและบาป ให้ผลก็จะได้รับความทุกข์ การบรรจุข้าวเปลือกไว้ในภาชนะก็หมายถึงใครหว่านข้าวกล้าลงไปในนาแล้ว ข้าวกล้าก็ย่อมที่จะงอกงามขึ้นเป็นต้นข้าว และก็จะส่งผลให้ ตามสมควรแก่พันธุ์ข้าว ตามอากาศอุณหภูมิภูมิประเทศนั้นๆต้นข้าวจะไม่กลายเป็นต้นกล้าอื่นฉันใด ทำบุญแล้ว ทำบุญแล้วบุญนั้นก็จะ ต้องเป็นบุญไม่กลับกลายเป็นบาปได้ฉันนั้น ทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้รับผลชั่วนะ อันนี้เป็นปริศนาธรรมที่ได้นำมากล่าวให้ทุกท่านได้ฟังกันในวันนี้ นะเอาละ นะพอเป็นสังเขปในวันนี้นะ ต่อไปก็จะได้นำพาทุกท่านนะได้สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วก็แผ่เมตตาให้แก่ตนเองแล้วก็ให้แก่ สรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดจนแผ่กุศลให้แก่พ่อแม่เป็นต้นและก็สวดพระคาถา เงินล้านก็จะจบครบตามเวลาพอดีนะโยมนะ <coughs> อาตมาก็จะเดินทางไปวัดเบรุนาราม อิติปิโสภควาอะระหังสัมมา ชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสดิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะ ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปริสยุคานิอัฏฐาปริสปุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติต่อไปบทแผ่เมตตาให้แก่ตนเอง อาหังสุกิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุกโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอโรโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากโรคภัยอภยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อานิโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังเมมาตาปิตุนางโหโตสุขิตาโหนโตมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตินางโหโตสุขิตาโหนโตยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมครุปัชฌายาจริยานังโหโตสุขิตาโหนโตครุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูประชาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูประชาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตถเปเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพเวรีนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ ต่อไปสวดพระคาถาเงินล้าน สัมปติชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติพระมาจมหาเทวาพิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหัวเตพุทธมะออุนโมพุทธายวิรัตโยวิรโคนยังวิระหิงสาวิรัตาสีวิรัตาสาวิระอิทิโยพุทธสมานีมามะพุทธสัตวโหมสัพปติชามิเพ่งเพ่งพพาหาลือลือเอาละวันนี้ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังรายการสารธรรมยามบ่ายขอให้ทุกท่านจงมีความสุขเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละทุกทิพาราตรีการทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ